ทำไมอยู่ๆฝนมาตกหนักในช่วงฤดูหนาวคะนี่มันฤดูอะไรกันแน่คุณสงสัยไหมทำไมฝนตกหนักจนทำกรุงเทพจมบาดาลถึง 2 วันติด เรื่องนี้นะคะมันเกี่ยวกับไต้ฝุ่นคัลแมกีที่กำลังขึ้นเวียดนามอยู่ณขณะนี้หรือเปล่ารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะโอ้ช่วงหลายคนคงงงนะคะว่าทำไมจู่ๆฝนก็ตกหนักทั้งๆที่เป็นฤดูหนาวถล่มหลายพื้นที่ในภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานคร 2 วันติดด้วยกันทั้งที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเพิ่งประกาศว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวไปไม่กี่วันที่ผ่านมาเองเรื่องนี้นะคะโอมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำเนาะอย่างคุณชวลิตจันทรรัตน์ค่ะท่านเป็นกรรมการและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำจากบริษัททีมกรุ๊ปนะได้มาให้คำตอบกับเจ้าโอเอาไว้แบบนี้นะคะต้องบอกว่ามันเกิดมาจากการที่ลมหนาวหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนนะคะอ่อนกำลังลงส่งผลให้มันไปดึงนะคะในส่วนของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนใต้ของประเทศไทยกลับขึ้นมาอยู่ในภาคกลางนั่นเอง อธิบายแบบนี้งงดูตามภาพประกอบกันไปนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังถูกร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนกำลังแรงพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างอยู่อย่างที่เห็นตัว L เนี่ยเขาเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมร่องฝนนะพูดง่ายๆลมประจำถิ่นของประเทศไทย 2L ขนาบซ้ายขวาเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วไอ้เส้นขีดๆแดงๆโค้งๆอ่ะเขาเรียกว่าแนวมรสุมค่ะแนวที่ขีดแดงผ่านจะเป็นแนวที่ฝนตกซึ่งในความเป็นจริงนะคะไอแนวมรสุมตัวนี้มันจะอยู่ที่บริเวณเพชรบุรีลงไปที่ภาคใต้แล้วสังเกตว่าพอเป็นฤดูหนาวจะเป็นยังไงคะภาคใต้ฝนตกถูกไหมฮะเพราะว่าตามปกติฤดูหนาวเนี่ยเราจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือความกดอากาศสูงหรือว่ามวลความเย็นจากประเทศจีนที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยนั่นเองซึ่งมันก็จะส่งผลให้เราหนาวแต่กลายเป็นว่าในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาค่ะมวลความเย็นจากประเทศจีนกลับมีกำลังอ่อนลงซึ่งมันก็เลยไปดึงเอาตัวร่องมรสุมที่มันควรจะลงไปข้างล่างให้ขึ้นมาพาดผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนั่นเองเลยส่งผลให้หลายจังหวัดในภาคกลางและภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมนี้ไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แล้วก็หนักหน่วงเลยทีเดียวละค่ะแล้วถามว่าเป็นเรื่องผิดปกติไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกตินะคะสามารถที่จะเกิดฝนตกหนักแบบนี้ได้ในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูเพราะตามปกติแล้วค่ะช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูมันเป็นการเปลี่ยนทิศของลมพูดง่ายๆเนาะลมที่จะพัดเข้าไทยช่วงฤดูหนาวจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือจากจีนค่ะแต่ฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้จากอันดามันใช่ไหมพัดความชื้นมาเวลาลมสองลมอะค่ะลมเย็นกับลมอุ่นมาเจอกันในช่วงแรกๆต้นฤดูมันจะเกิดเป็นแนวปะทะซึ่งแนวปะทะแบบนั้นนะคะจะทำให้พื้นที่ตรงนั้นเกิดเป็นร่องมรสุมหรือว่าฝนตกชุกในช่วงนั้นซึ่งมันก็มักจะเป็นช่วงแรกๆของการเปลี่ยนผ่านฤดูนั่นเองส่วนปีนี้นะคะได้รับอิทธิพลจากลานิญาอ่อนๆเนาะเพราะว่าลมตะวันออกไปลมไปตะวันตกเนี่ยพัดแรงขึ้นแต่ว่านั่นไม่ได้มีผลกับภาคกลางมากนะคะภาคใต้จะได้รับผลกระทบก็คือจะมีฝนตกหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองดังนั้นแล้วสิ่งที่เกิดในปัจจุบันนี้เป็นอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ2ลูกด้วยกันและลมหนาวจากจีนที่อ่อนกำลังลงนั่นเองค่ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับพายุคัลแมกีเนาะที่ตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่ที่เวียดนามหรือไม่เนาะมันจะมีผลกับไทยมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องกับพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีซะทีเดียวนะคะ โดยคัลแมกีเนี่ยกำลังจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้เนาะ แต่กว่าจะเข้าประเทศไทยเนี่ยมันก็จะอ่อนกำลังลงจนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้ว ก็คือตัว L นั่นแหละค่ะ ส่งผลให้วันที่ 7 ถึง 10 เนี่ยจะทำให้ภาคอีสานหลายจังหวัดนะคะเกิดฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่นั่นเอง ส่วนภาคกลางฝนจะตกหนักแบบนี้ไปอีกกี่วัน ข่าวดีนะคะก็คือว่าช่วง 4-6 พฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงที่ฝนเนี่ยจะเริ่มลดลง มีอากาศเย็นเบาๆในตอนเช้า เพราะลมความเย็นจากประเทศจีนเนี่ยจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมค่ะ แต่ข้อเสียดายก็คือมันไม่อยู่นาน 7-10 พฤศจิกายนมันจะอ่อนกำลังลงอีกครั้งนะคะก็ส่งผลให้ในหลายพื้นที่จะกลับมามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคอีสานจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ ฟังอันนี้ก็เข้าใจข้อมูลตรงกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นถามว่าช่วงนี้ฝนตกหนักอีกไหม วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ฝนตกหนักนะคะพรุ่งนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ไม่ซะทีเดียว ยังไงช่วงนี้ก็วางแผนในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็อาจจะพกร่มหรือเสื้อกันฝนติดตัวเอาไว้สักนิดหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โอฟังหน่อยเหมือนเดิม กดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เจ้าโอด้วยนะคะ